วิน่ารักมากเลยนะคะ บอกเลยวันนี้เราจัดเต็มแน่นอนนะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวระบายสีนั่นเองนะคะ บอกเลยแต่ละตัวคือน่ารักไม่ไหว บางอันง่ายบางอันยากนะคะ สามารถพาลูกๆหลานๆหรือพาแบบว่าเพื่อนๆมาระบายสีกันได้เด้อ ระบายกันแบบคลายเครียดหรือจะเครียดกว่าเดิมเนี่ยต้องมารอลุ้นกันเลยนะคะ ว่าเราจะเลือกเป็นตัวอะไร นี่นะคะก็จะเป็นแบบว่ามีแบบให้เราดูด้วยเด้อนี่นะคะก็จะเป็นพู่กันก็คือแล้วก็มีสีนะคะ คือแบบบีบได้แบบบุฟเฟ่เลยนะคะ ส่วนนี้นะคะเป็นตัวที่เราเลือกนะคะ ก็จะเป็นน้องตัวนี้ซึ่งเป็นตัวอะไรไม่รู้แต่ว่าเราเรียกอีกาดำนะคะ นี้น้องก็จะน่ารักปุ๊กปิ๊กมาก ส่วนเพื่อนนะคะก็จะเรียกเป็นไอศครีมนะคะ แล้วมารอดูผลงานของเราได้เลยนะคะ ว่าผลงานจะเป็นยังไง แบบนี้นะคะนี่มาครึ่งทางแล้วค่ะก็ปวดขมับกันมากมายก่ายกองนะคะ เพราะว่าปวดหัวกันไม่ไหวเด้อส่วนเพื่อนก็จะเป็นแบบโทนสีแบบพาสเทลนะคะโอ้โหชมพูม่วงนะคะ เป็นไอติมรสเผือกเนาะส่วนนี้นะคะระบายสีกันเป็นเสร็จที่เรียบร้อยแล้วโอ้โหของเพื่อนก็น่ารักกว่าของเราอยู่แล้วแน่นอนนะคะ บอกเลยน่ารักมาก นี่นะคะก็จะเอาไปเคลือบเด้อนี่จะได้สับสวยแบบเงาเงาวับวับค่าเคลือบก็จะมีเพิ่ม 5 บาทนะคะ ส่วนตัวที่เราเลือกมาเนี่ยราคา 30 บาท ทั้งหมดก็เป็นราคาทั้งหมด 35 บาทนะคะ ส่วนคุณป้านะคะก็จะมาทำให้เราแบบก็รอไปเลยค่ะ1ชั่วโมงนะคะ เราก็ไปเดินเล่นอะไรรอ เสร็จแล้วนะคะน้องโอ้โหน้องอีกาดำของเราโอ้ยน่ารักไม่ไหวน่ารักปุ๊กปิ๊กมากเลยนะคะ ส่วนของเพื่อนจะอยู่ข้างหลังนะคะโอ้โห บอกเลยว่าคุ้มค่าราคานี้แน่นอนค่ะ สามารถพาลูกหลานมาเล่นได้ด้วยสู อยู่ที่หนองประจักษ์เลย มาจ้ะมาจ้ะนี่นะคะ คุณป้าก็จะใส่ถุงให้เราเรียบร้อยไปพร้อมกลับบ้านอย่าลืมมานะคะ